สวัสดีครับสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องครับผม วันนี้เรามาตก บ่อนะครับผมเป็นบ่อนะ บ่อเหมานะครับผม บัตรละ1180 บาท ครับผมบ้าน ฮะ อ๋อนั่นไปอบรมไปแจ้งนี่ที่ไหนก็นี่ บ้านเวียงแก้วนะครับเนาะ <laughs> บ่อ บ้านเวียงแก้ววันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน 2564นะครับผม โอเคครับเรารอรับชมผลงานนะครับเนาะ น่าจะได้นักอยู่นะครับเนาะบัตร1,180 บาท โอเคครับผม เราชมผลงานครับผม ชมบรรยากาศรอบๆครับผม บรรยากาศรอบๆ
ลูกเจี๊ยบนักเงา กรุงเทพ กรุงเทพหรือเตี้ย กรุงเทพหรือเตี้ย กรุงเทพน้องน้อง
บรรยากาศรอบๆครับผม3 โมงปีเนาะ โอเคครับตอนนี้เขากับมีเซียนะครับเนาะมักม่วนหาปลานะครับเดินเลย นี่นะครับสวยๆงามๆนะครับผม สนใจครับผมทักแอดมินได้นะครับเนาะมักม่วนหาปลาครับผมเป็นทีมเวิร์กนะครับ โอเคครับผม นะบอดี้บอแรกนะครับเนาะเสียใหม่เพิ่งได้มานะครับเนาะ งามบางงามก็จ่อยคอมเมนต์จิ้มครับ <laughs> เสียเนาะ ซื้อมาใหม่เลยครับผม โอเคครับมารุ่นผลงานกันครับผม นี่ครับนี่เขาจะเอาตาเจ็ดเซลงนะครับเรานี่เนาะบอนี่นะครับ ตาใหญ่ๆเลย สงสัยบ่อใหญ่ครับสงสัยบ่อใหญ่สงสัยปลาใหญ่นะครับผม โอเค ตอนนี้เราจะลงตั้งขาห่านกันเนาะ เอายกแล้วครับตอนนี้เนาะ เป็นจะได้ครับ ฮันนู
นี่ก็ป๋า
นี่ก็ฮันนูอยู่ปะเลยโอ้ ป่าดินเนาะ
โอ้ป๋ายัง
เอาละครับ เอาละครับโอ้ เอาไปแจ้งกำเพะ กำไรสดเพะ
เนี่ยค่ะ
เอากระติ โอ้ครับ ท่านผู้ชมเลย
ตอนมารับกล้อง
นี่นะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ หมานๆครับหนึ่งตัวแล้วเนาะ
ปลานิ้นตัวใหญ่ขนาด
จำสีเขียวนี่หมานครับได้3ตัวละ
มันลุนดีจะได้หลายตัว
นะ <laughs>
คุณปลายังปลานิน
อ๋อ
ฟังเสียงน่าจะหนาวขนาดนั้นหนาวเจ้าหนาวหนาวหนาวได้ลงน้ำได้เขานะ
อันนู้นได้ละ สวัสดีครับ โดดออกเนี่ย เออ บรรยากาศหนาวๆนะครับเนาะเช้านี้ มาลุ้นกันครับ จะได้หรือ ยังไงจะได้ คุณได้ครับเนาะ ครับอาติเสียงร้องของเราได้แล้วครับ นะ เนาะ รู้ถึง พูดเลย <laughs> มันไผ่มันนะครับเนาะ โอ้นี่นู่นเลยนะครับ ปลานิลเนาะ โอ้โหตัวไส้ใหญ่เลยครับเนาะ บ้านั่นนะเก็บผลงานครับ บรรยากาศหมอกยามเช้าครับ ยกยอวันนี้ครับผม หนาวหนาว ฝากผลงานเสื้อนะครับเนาะ เสื้อมักม่วนหาปลานะครับ สวยๆนะครับ
ยกสามสี่กรัมแล้วมันได้ฝา
สีฟ้านะครับเนาะ มักม่วนหาปลา งามๆนะครับ ทีมงานมักม่วนหาปลานะครับ นี่ครับมีทั้งไลฟ์สดนะครับผม ไลฟ์สด ปะเลย
โอ้เปิ้นปลายังหน้า
เนาะ
ตอน
ปลานิลว่ะส่วนมากจะปลานิลเนาะ
แต่ปลานิ่มตัวใหญ่เนาะ
เนาะปลานิลนัก เนาะ ครับเราชมผลงานกันนะครับเนาะ ชมบรรยากาศยาวไปย้อมหม่นๆครับ ได้ไปไหนแล้วครับ
โอ้ตัวนี้ต้องตัวใหญ่นะมาเข้าของเราเนาะ
เนาะ
เนาะปกติบ่เข้าเลยน่ะ
เนาะสองตัว วันนี้ตัวใหญ่ครับ
อันนี้ตัวใหญ่แต่บ่ค่อยมีฝาเนาะมีห่างๆเนาะ
ครับเป็นได้แล้วครับ
คนได้สองตัว
ปลานิลไส้กิโลขึ้นครับ ไซโลไซโลตัวน้อยก็มีครับ
โอ้ตีไปได้สักเตือนแน่ว่ะ <laughs> วันนี้ไปตีบ่มาแน่ได้สองตัวแล้วแน่ตัวน้อยไง
เนาะ พอกาจำสีเขียวมันได้ไหมฮะ
วันนี้ไปตีบ่มาเลย
นี่ครับทีมงานเราครับเนาะ
โอ้ให้ได้กับตัวน้อยๆ
ทีมงานมักหมดหาปลาป้าจะ มาหมานตัวน้อยแต่ว่าลูกป่าพันป่าวะฮึ
<laughs>
มันหัวแตะ ครับสมบรรยากาศหลับซ่านะครับเนาะเดี๋ยวผมจะปาไปครับเนาะนี่ครับทำการเปลี่ยนย้อนนะครับเนาะเอา
สู้เขากะสู้แล้ว
ตาใหญ่ๆลงนะครับปลาใหญ่ลงเนาะ ปลาใหญ่ได้ปลาใหญ่เด้อ เอาตาใหญ่ลงนะครับ โอ้เป็นไงล่ะฮึ ชมบรรยากาศเรื่อยๆครับผม นกแล้วครับโอ้ มาก็ ลูกของเขามาแล้วฮะ นั่นนะ ขยับขยื่นละ โอเคครับช้อนเข้าไป เรียบร้อยครับเก็บผลงานครับอติสังล้อเนาะลายก็ม่วงนี่ เอาดูแล้วครับ เป็นจะได้ จะเป็นจะได้ ว่าเป่าลงๆนะครับเนาะ <laughs> โอเคครับชมบรรยากาศรอบๆครับผม บรรยากาศอีกฝั่งนึงนะครับผมตอนนี้ ดูแล้วครับ เอาละครับใจเย็น ว่าจะได้ โอ้ได้แล้วครับนี่ <laughs> ปลานิลน้อยเนาะเนาะ นะ เก็บผลงานครับ เอายกแล้วครับ เป่าหนึ่งเป่าสองละ เป่าสามหลัง <laughs> เป่าถึงสามหลังนะครับเนาะเป่าลงๆมาเลย ไหน เป็นจะได้ครับ โอ้เนาะ ป่าปลาค้อนไหนหมดวะนี่ ยกนั่นยกนี่ก็เหี่ยหมดว่ะ ครับชมบรรยากาศรอบๆต่อครับไปครับผม เอาละครับแดดเริ่มออกแล้วครับเนาะเริ่มร้อนละกี้หนาวอยู่นะ บรรยากาศรอบๆ สักแป๊บนะครับเนาะ ดูโอ้ดู เสื้อเขียว <laughs> ได้แล้วครับ ย้อนแสงนะครับเนาะ เอาครับยกดูครับ เป็นจังได เป็นจังได ช่วยเป่าลงๆแล้ว โอ้โห ครับ ผลงานครับ ไว้ตั้งใดนี่ กระสังเท่าไหร่
ใส่ได้ก่อน
อืม
สุกคือซ่านะ
เอาซ่านี่ไปต้อยก็ได้แล้วได้ นี่เอาซ่านี่ไปต้อย
ครับ ว้าแต่ปลานิล
งามแต่เนาะ
2 กิโลมันกันนี่นี่มัน
ตัวไหนนะ
ว้าแต่
ตัวใหญ่งามแต่ลูก
เนาะ
มันทำมาถูกมัน
ครับผมได้กี่ตัวแล้วครับนี่
เป็นไรสองสามตัวอยู่
อ๋อ เก็บผลงานครับโอ้โหหัวปากมันเนี่ย
ดีๆนะอีดอก
<laughs> ปลามัน มาอะไร ร้อยร้อยโอ้โหโอเคครับผม เก็บผลงานครับผม ชมบรรยากาศรอบๆครับ นี่เปลี่ยนเป็นจำเป็น ไอ้กิเซนมูนนะครับเนาะ ประมาณ7 เซนนะครับเนาะเปลี่ยนจำไหมครับเปลี่ยน นะครับยอเป็นยอ นะครับข้างในเรายกแล้วครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเนาะ โอเค ได้ก็ได้ก็ เตรียมพิงเตรียมพิง ป่านินไส้ไงนะครับเนาะถ้าได้นะครับ หมดยกแล้วครับผม ชมผลงานครับ เป็นจะได้ เป็นจะได้โอ้เออนี่นู้นฮะกระบอกมี <laughs> ได้อยู่ฮะ โอเคครับ โอ้โห ปลานินปลานิน ใส่5 ขีด 2 โลก็มีนะครับเนาะ5 ขีดก็มี นี่เรียบร้อย โอเคเก็บผลงานครับ ลงต่อไป ยกแล้วครับ เป็นจะได้ เป็นจะได้ดิ้นหรือเปล่า โอ้ดิ้นอยู่ครับได้อยู่ครับเนาะเออรุดอยู่แล้วฮะเออได้อยู่ฮะเออ <laughs> เอาลงต่อครับ ยกแล้วครับ เออนู่นปลาดุกติดท่านเนาะ
แค่ปลาดุกติด
โอ้ จะเออจะลุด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 บลุดแล้วเนาะ ปลาดุกมาแล้ว ปลาดุก โอ้นี่ตากี่เซนครับนี่
ขา6 เซน
6 เซนแหละ หัวปลาดุกขำ เออ ระวังมือเด้อครับ ปลาดุกหัวขำนะครับเนาะ เรียบร้อยครับเก็บผลงานแล้วครับ นี่ครับเก็บผลงานครับปลาดุก นี่ เรียบร้อยโอเค เรียบร้อยครับผม มาดูอีกหนึ่งมุมนะครับผม รอบสระเลย บรรยากาศหมอกยามเช้าหนาวหนาวนะครับเนาะ ม่วนขนาดครับหนาวก็ยังลงนะครับเนาะ ต่างคนต่างยกครับฟังเพลงก็ยกครับ ได้แล้วครับเนาะ เรียบร้อย ปลาดุกตัวน้อยเนาะ เรียบร้อยครับเก็บผลงานแล้วครับ โอเค มาลุ้นกันครับเนาะ จำไผ่จำมันย่อไผ่ย่อมันนะครับเนาะ ปลาอยู่ในน้ำครับผม ในบ่ได้ก็ว่ากันไหมเนาะ เอาว่าครับแต่ละคนยกเป่าหงละ โคมันนักครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ปลาโคมันนักเลยครับมันน่าจะค่อนข้างตะฟังเนาะ เอากับพวกที่จะได้เอามันเนาะ ปลามันบ่แตกเนาะ ถ้าปลาแตกนี่สู้นสู้นโอ้โห แต่ละคนเป่าแล้วครับผมเฮ้ยนู่น เปียงเอ๋ยได้แล้วครับเสื้อแดงเนาะ เปียงเอ๋ยได้ละ แซ่บนี่นะ โอเคครับไปชมอีกหนึ่งมุมนะครับผม นี่ครับเรามาชมอีกหนึ่งมุมนะครับผม
ไล่ปลาอย่างเดียวกัน
<laughs> เนาะ
เราไปไหนไปกลางไหนไปตั้งไหน ว้า
ตัดเล่งเนาะ
ฮะ ยัง
ได้แล้วครับ ตำสีเขียวของเรา หมันเถอะ เราส่งผลงานเลยครับผม น่าจะได้น้อยนะครับเนาะปลาบ่ค่อย แตกเนาะปลาก็มีอยู่นะครับ เป็นยังไงครับ เป็นยังไง บดินบตวงเลยครับยอโอ้เป่าเห็นละ <laughs> จำนี่บดินบตวงเลย ขว้างแข้งขว้างแข้งไม่มีเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ชมไปเรื่อยๆครับ เอามารอชมผลงานนะครับเนาะ เป็นยังไงครับ ค่อยๆยกค่อยๆยกลุ้นกันลุ้นว่าไง ลุ้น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 แล้วก็เป่าลงๆเหมือนเดิมครับผม <laughs> เปลือได้เลยโอ้ละคือ เอาละครับ ในละครับ ดู กูคนมาตัวหลวงเลย ได้ละเอ้ยชันใหญ่เลยครับนั่นนะ <laughs> เฮ้ยรุดนะ <laughs> ตัวใหญ่ครับเนาะเนาะ ตะตะตะ
โอ้ตัวใหญ่ ใส่กิโลเนาะ
2 โลเป็นหัวนี่ ได้แล้วครับ
ทำไมง่ายใส่หมอนนี่หมด
นี่ครับเราได้เต่ามานะครับเนาะ เต่าหูเนาะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยนะครับ เต่าเล็กเต่าน้อยเนาะ เราจะทำการเอาไปปล่อยเด้อ อยู่ในซ่านี่มันแคบเนาะเจอปล่อยน้ำกว้างมันทำเนาะ บรรยากาศ ว่าตะหอย หงายจำแล้วนะครับเนาะ สงสัยต้องรับบานแล้วครับ <laughs> เอ้ยหมอกตก หงายจำร่อนจำละมา เก็บห้างมานี่นั่น อึบไปเลย ขาห่าน มีก็หอย
เก็บของเก็บของแล้ว
นี่ครับผลงานวันนี้ โอ้ปลานิลตัวหลวงนะครับเนาะ อู้ละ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 ใส่2 กิโล ไงละมูนะครับ แล้วนั่นลูกปลาพันป่าครับลูกมันเนาะ
ลูกปลาคันค่ะ
พอระยะนี้พอมือผมครับ มือใหญ่นะครับนี่เนาะ
นะ
ตัวใหญ่เลยมือผมน่ะตัวคนใหญ่เลย แต่นี่ตัวน้อยครับเนาะ โอเคครับ ดู
ไปขอไปเปลี่ยนกางเกงกัน
ครับเก็บจำมาแล้วนะครับเนาะเก็บย้อแล้วครับเราส่งผลงานนะครับผม ดูผลงานแต่ละคนครับได้นักได้น้อยเท่าไหร่เนาะ โอเคครับรอรับชมนะครับผม ชมผลงานหน่อย ผลงานนะครับ ดูนี่ค่ะ
ผลงาน
เขา
<laughs> นี่ครับ ก็ ปลาดุกกับปลานิล เนาะน่าจะได้ประมาณนั้นแหละ นี่ครับ
ดูจ้าก็เป็นหลานคนนั้นเนาะ
โอเคเก็บภาพครับ นะเนี่ยนะขนาดครับ เดี๋ยวเราดูของ ป่อลงคนนี้เนาะครับเนาะ เราดูเลย ผลงานครับผลงานโอ้ตัวหลังแรกดีกว่า เนาะ ที่สามารถขนาด เก็บภาพครับผม นี่ครับผลงาน ผู้คนจะได้ก็ได้นะได้นักขนาดลูก หาดิน ใส่2 โล2 โลครับนี่ตัวนี้เนาะอ๋อตัวนี้เงา นี่ครับกล้องพอตรงนี้ ประมาณนี้ครับเนาะ โอเคครับเก็บภาพขอบคุณครับ นี่ครับเราผลงานนะครับผม โอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้ สุดยอด
ได้มันสักร้อยตัวเปาะเนาะ
เนาะ ก็ว่า
เมื่อมันได้หลายกะ
ปลาดุกแหมปลาดุกรัสเซีย
ถ้ามันเน็ตอยู่กลางนั่น
ผลงาน นี่คือฮัทให้กันวะ เยอะนะครับนี่เจ้านี่
ยกขึ้นเหรอ
ผลงานครับผลงาน
เนี่ย
ใหญ่เราก็ได้
ไงแก่มันได้หลายนะ
โอเคครับตอนนี้เราก็จะได้ขึ้นแล้วนะครับเนาะ บอนี่ก็มอนอยู่นะครับเนาะในป่า5 ตัว <laughs> ผลงานนะครับ แต่ปีสมองนั่นสภาพได้นักแต่ครับได้10นะคนได้ก็ได้นะคนไม่ได้ก็ได้เนาะ ธรรมดาครับผมมักม่วนหาปลานะครับเนาะม่วนๆไปครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย